ว่าหนูเริ่มหงุดหงิดแล้ว
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะเว้ย
ใช่ก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
พี่ไป
ออกไป
ออกไป
ผมรำคาญแล้วพี่ออกไป
มันคาเราไปดิบอย
พี่
บอย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับพี่เสือครับผมวันนี้อยู่กันรายการเสือชอบแกล้งครับผมวันนี้ครับบอกเลยผมจะเอาคืนนะครับจากคลิปที่ไอ้ปามันแกล้งผมที่มันปั่นผมจนแบบว่าในขณะที่ผมแบบกำลังซีเรียสแล้วกำลังคุยงานนะครับทุกคนกูไปถ่ายด้วย ขอคุยงานก่อนไม่ได้เหรอ
ก็เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้งาน
เอ้า
ถ้าเห็นงานสำคัญกับเพื่อนก็แล้วแต่
เพื่อนคุยอะไรอ่ะก็คือคุยกับงานสปอนเซอร์คือแบบ สี่ห้า เดือนแล้วเพิ่งมีสปอนเซอร์มาคุยแค่หนึ่งสปอนเซอร์ครับตังค์จะไม่มีกินข้าวแล้วไหนจะมาติดช่วงโควิดโอ้โหมาม่ายังถือว่าแพงเลยตอนเนี้ยนะก็กินข้าววัดหรือขอไปเรื่อย หยอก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 แต่ว่าไม่มีสปอนเซอร์จริงครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าผมมีสปอนเซอร์บ้างก็เดี๋ยวว่ากันนะโอเควันนี้ครับเราจะไปแกล้งทุกคนแม่บอยไม่ว่าจะเป็นปาล์มไอไอเจมไอตีทุกคนครับเราจะแกล้งปั่นมันก่อนว่าทำตามทุกอย่างก็คือสมมุติว่าสมมติว่าบอยนั่งอยู่สมมติบอยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ผมก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์คือบอยพูดอะไรผมก็พูดตามบอยเดินไปไหนผมก็เดินตามหรือแบบทำอะไรอยู่ก็ทำตามทุกอย่างทุกคนคิดว่ามันน่ารำคาญไหมเอาแค่คิดตามผมจะทำอย่างนี้ทุกคนเลยแล้วผมจะไม่พูดจาใครด้วยสมมติมันถามว่าถ่ายอะไรพี่พี่ก็จะพูดถ่ายอะไรพี่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามแกล้งแต่ละคนเลยเอาคืนบอกเลยวันนี้หน้าแตกครับทุกคนไป ไปครับผมรายแรกครับ
กินนะ อืม
อืม
อร่อย
อร่อยเฉย
เอ้า
อ๋อ
หวาน
หวาน อืม
เอ๊ะ
นี่
เอาแย่เอาแย่ อร่อยเฉย
อะไรเฉย
อะไรเนี่ยโอ้ย
อะไรเนี่ยโอ้ย
เบื่อพี่เสือ
เหนื่อยไอ้วะ
บอกกันด้วย
บอกกันด้วย
เอาเอา อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยทำอะไร
ตามไม่เลิกเลย เอ้า
เอา ตามไม่เลิกเลย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
พี่ผมจะไป
ไปดีจะไปถอยดี เอ้า
ชั่วโมงนึงอะคนดูคนไลค์ให้สองพัน
เฮ้ยชั่วโมงหนึ่งอะคนไลค์ให้สองพัน
เอาแล้วพี่บอยถ่ายอะไร
บอยถ่ายไร
หน้าโคตรโหดเลยคนเนี้ย อะไรแล้วพี่มานั่งทำตามหนูทำไม
เอ้าไอ้บอยมานั่งทำตามพี่ทำไม
น่าดูนะการ์ตูน
น่าดูนะการ์ตูน
โอ้พี่เสือเออ
ไอ้บอย
เบื่อพี่แล้วว่ะ
พี่เบื่อเองแล้วบอย
พี่กลับไปปะเบื่อว่ะ
บอยกลับไปไปเบื่อไป
อะไรของพี่วะ
อะไรของเองมาบอย
พี่จะมานั่งทำตามเพื่ออะไรเนี่ยโอ้
ไม่ได้ทำตามเพื่อนเนี่ยโอ้บอย
ตามอีก
โอ้ตามมาอีก
พี่เสือ
ไอ้บอย
โอ้พี่เสือเรื่องรำคาญแล้ว
โอ้ยบอยน่ารำคาญน่ะ
โอ้ตามไม่หยุดเลย
เอ้าตามไม่หยุดเลยเว้ย
อะไรเนี่ยโอ้เบื่อแล้วรำคาญแล้วพี่พอ
อะไรเนี่ยบอยโอ้ รำคาญแล้วนะบอยรำคาญแล้ว
โอ้พี่เสือดิอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ตามไม่หยุดเลย
ตามไม่หยุดเลยเว้ย
พี่พอได้ยังพอแล้วโอ้
พอได้ยังโอ้พอได้ยังพอแล้ว
พี่เสือ
ไอ้บอย
โอ้ย โอ้หนูเริ่มหงุดหงิดแล้ว
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะเว้ย
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
พี่ไป
ไป
แล้วพี่จะเดินตามหนูทำไมเนี่ย
เดินตามทำไมบอย
โอ้
โอ้
อยากตามตามมานะไป
อยากตามตามมา
ตามไม่หยุดเลย
เออตามไม่หยุดเลยเว้ย
โอ้ย
โอเคสำหรับไอพอแล้วปล่อยยังไม่ไอวันนี้ไปโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปคนต่อไปกันครับป่ะ ตอนนี้เรา
อ๋อนี่ทำอะไรมาทำอะไร
มาทำไร
เอาไม่ถามเลยมาทำอะไร
มาทำไร
พี่อ่ะผมมาถามพี่เนี่ยมาทำอะไร
บอยพี่ถามยังไงมาทำอะไร
แล้วถ่ายเลยนะ
แล้วถ่ายอะไรอ่ะ
ฮะ
เอ้า
แล้วพี่ทำอะไร
ทำอะไรบอย
มึนว่ะ
มึนว่ะ
พี่ทำอะไร
บอยทำอะไร
อะไรวะ
เอ้าอะไรวะ
พี่จะมาอะไรจะมาทำตามทำไม
แล้วบอยมาทำตามทำไม
ผมถามพี่เนี่ย
พี่ถามเองเนี่ย
เบื่อว่ะ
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 เอาเฮ้ย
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 พี่ก็ไปหาทำงานทำอะไรดี
บอยไปหาทำงานทำอะไรดี
โอ้
โอ้
พี่มันเล่นอะไรอ่ะ
บอยมันเล่นอะไรวะ
ผมมาคาแล้วเนี่ย
รำคาญแล้วเนี่ยบอย
น่าเบื่อว่ะ
โอ้น่าเบื่อว่ะ
รำคาญแล้ว
รำคาญแล้ว
เอา
เอา
พี่มันน่ารำคาญ
บอยมันน่ารำคาญ
จะนอนออกไป
จะนอนออกไป โอ้
โอ้เฮ้ยเบื่อว่ะ
เอาเฮ้ยเบื่อว่ะ
แล้วพี่จะเยอะมาทำไม
เหยียบมาทำไมบอย
โอ้รำคาญแล้วว่ะ
รำคาญแล้วอ่ะ
น่าเบื่อว่ะ
น่าเบื่อว่ะ
ผมเบื่อพี่แหละ
พี่เบื่อเองอะบอย
พี่ผมรำคาญออกไปจะนอน
ออกไปจะนอนบอย
โอ้เฮ้ย
เอาเฮ้ย
พี่
บอย
คนก็จะนอนออกไปดิ
คนเขาจะนอนออกไปดิ
ออกไป
ออกไป
ผมรำคาญแล้วพี่ออกไป
คนรำคาญแล้วออกไปดิบอย
พี่
บอย
พวกพี่ทำตัวเป็นเด็กดิ
บอยทำตัวเป็นเด็กดิ
รำคาญแล้วว่ะ
รำคาญแล้วว่ะ
เบื่อน่าเบื่อยังไง พอทำงานก็มากวน
เบื่อ น่าเบื่อที่ไหนพอทำงานก็มากวน
ผมบอกพี่เลยชอบมากวน
พี่บอกเองอะชอบมากวน
ออกไป
ไป
รำคาญเฮ้ย
รำคาญเฮ้ย วู้
พี่บอยพี่ก็เลิกถ่ายแล้ว
บอยก็เลิกถ่ายแล้ว
น่ารำคาญเลย
น่ารำคาญว่ะ โอเคครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราพักก่อนนะครับเราจะไปแกล้งคนต่อไปแล้วกันนะครับโอเคไปโอเคครับทุกคนตอนนี้แล้วก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาคนสุดท้ายครับก็คือไอ้เจมส์ครับผมที่มันชอบร่วมมือกับไอ้ปาล์มไป
ไปไหนพี่
ไปไหนบอย
เอ้า
เอ้า
ถ่ายถ่ายคลิปอะไรพี่บอยพี่เสือถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอะไรบอย
เอานี่น้ำยา
เอาน้ำยา
เอ้าผมให้พี่ผมให้พี่
เอ้าไม่เอาอ่ะให้เนี่ย
ผมให้พี่พี่เสือช่วยกันเช็ด
พี่ให้เองเนี่ยช่วยกันเช็ดเร็ว
พรุ่งพรุ่งนี้ช่วยถ่ายคลิปเลยนะ
นี่ช่วยถ่ายคลิปด้วยนะ
พี่
บอย
ได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยินไหมเนี่ย
พี่เสือ
บอย
เอ้า
เอ้า
ผมถามพี่เนี่ยพี่เสือ
พี่ถามเองเนี่ยบอย
ช่วยได้ไหมพรุ่งนี้ช่วยหน่อยถ่ายคลิปพรุ่งนี้
ช่วยได้ไหมพรุ่งนี้ช่วยได้ไหม
พี่จะมาช่วยอะไรเนี่ยพี่จะมาช่วยผมถ่ายปะเนี่ย
แล้วบอยจะมาช่วยพี่ถ่ายไหมเนี่ย
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
เป็นไรของบอยเนี่ย
เอ้า พี่จะไปช่วยผมเช็ดจริงไหมเนี่ย
บอยจะมาช่วยพี่เช็ดจริงไหมเนี่ย
ผมถามพี่เนี่ย
พี่ถามเองเนี่ย
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
เป็นอะไรของเองเนี่ยบอย
แล้วพี่ถ่ายอะไรพี่บอย
เองถ่ายอะไรบอย
พี่เสือถ่ายอะไรเนี่ย
บอยถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้พี่
บอยรำคาญว่ะ
ใครโทรมา
เอ้าใครโทรมาวะ
พี่จะมาโทรตามผมทำไม
พี่มาโทรตามพี่ทำไมบอย
พี่บอยเลิกถ่ายก่อนขอคุยโทรศัพท์ก่อน
บอยเลิกถ่ายก่อนคุยโทรศัพท์ก่อน
โอ้พี่เสือพี่เสือจะกลัวอะไรผมเนี่ย
บอยกวนอะไรพี่เนี่ย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
มีมีอะไรครับโทรมา
มีมีอะไรครับโทรมา
โอ้พี่เสือขอคุยโทรศัพท์ก่อน
บอยคุยโทรศัพท์ก่อน
พี่เสือขอคุยงานก่อน
บอยพี่คุยงานก่อนบอย
โอ้พี่เสือ
ไอ้บอย
ผมไม่ไหวกับพี่เลยเนี่ย
ไม่ไหวเองแล้วเนี่ย
โอ้พี่เสือขอคุยงานก่อนพี่เสือไปไกลๆก่อน
บอยไปไกลก่อนคุยงานก่อน
พี่เสือเป็นอะไรเนี่ย
บอยเป็นไรเนี่ย
โอ้พี่เสือไปไกลๆผมดี
บอยไปไกลดิบอย
รำคาญไหมเนี่ย
คานแล้วเนี่ย
พี่เสือมาตามผมทำไมเนี่ยผมรำคาญแล้วเนี่ย
บอยไปตามทำไมเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ย
โอ้พี่เสือพูดไม่ฟังเลย
บอยไม่ฟังเลยนี่เองอะ
ผมใส่เช็ดรถโอ้พี่พี่เสือพี่ผมรำคาญพี่ว่ะ
รำคาญนะเว้ยบอยโอ้
ผมจะหนีพี่ละ
พี่หนีเองแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมคลิปนี้ก็แกล้งทุกคนละแกล้งแบบฮ่าๆใครที่เจออย่างนี้นะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยว่ารำคาญไหมครับผมเออรำคาญไหมล่ะอ่ะโอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามทุกๆช่องให้ด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสะใจแล้วบอกแล้วอย่ามาแกล้งราชาแกล้งอย่างผมสวัสดีครับ